สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง ไทยท่ากระทุ่มมูมูมิมินะครับ วันนี้ จะพามาเยี่ยม สวนแตงโมของพี่ชายกับพี่สาวนะครับ อยู่ บ้านโนนนิไซตำบลมะค่าอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ นะครับ แตงโมนะครับ ลูกสวยๆงามๆครับ ลูกใหญ่ลูกละ กี่บาทครับ
ห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทหกสิบบาท
ครับห้าหกเจ็ดสิบครับแล้วแต่ไซส์ขนาดลูก เล็กๆก็สิบบาทยี่สิบบาทมีหมดนะครับ
มีหลายราคาสิบบาทแดงทุกลูก
มีหลายราคาครับ
แดงทุกลูก
ครับแดงทุกลูกรับประกันนะครับ อันนี้นี่นะครับเจ้าของครับลุงเสิร์ชนะครับ
ถึงแดงไร้สาร
ลุงเสิร์ชอันนี้ ป้านงนะครับ
อันนี้ผู้ช่วย
อันนี้ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ไม่ใช่ผู้ช่วยขนแตง
โอ้ผู้ช่วยขนแตง <laughs> นะครับ สอบถามกันแล้วว่า มันชอบอยู่แบบ ป่ารกๆแบบนี้ครับ ลูกมันจะใหญ่ จะบอกว่าถ้าทำความสะอาดมากนะ ลูกมันจะเสีย นะครับ นี่นะครับ นี่กำลังเก็บนะครับ นะครับ ไหนครับเจ้าของสวนแนะนำหน่อย มา นี่นะครับ มันชอบอยู่รกๆแบบนี้ครับเป็น ดินทรายครับ นะครับ เป็นดินทราย ไม่ได้ฉีดสารเคมีนะลุงนะ
ไม่มีการฉีดเลย
ไม่มีการฉีดสารเคมีนะครับนะครับ ดูลูกมันครับ เนี่ย นี่ไซส์นี้ก็ประมาณหกเจ็ดสิบบาทนะครับ เนี่ย นะครับ ดูครับ นี่นะครับ ปลอดสารพิษนะครับเจ้าของรับประกัน ครับ แตงโมปลอดสารพิษนะครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับดูครับดูนะฮะ นะฮะเจ้าของสวนแนะนำนะครับ ลุงเสิร์ช บุณรงค์นะครับ เนี่ยนะครับดูลูกมันครับ ใหญ่มากครับ มันดีตรงที่ว่ามันปลอดสารพิษนะฮะดูครับ ชอบอยู่เนี่ยฮะ ดูครับนี่เนี่ยดูลูกนี่ครับ เนี่ย เบอร์เริ่มเลยครับนี่ไม่ต่ำกว่าสี่โล นะครับ ลูกหนึ่งนี่สี่โลห้าโล
เจ็ดโลเนี่ยหกเจ็ดโล
ครับ ก็บอกว่าหกเจ็ดโลก็มีครับดูครับเนี่ย มันชอบอยู่แบบลกๆแบบนี้ครับเนี่ย เออแปลกดี เพราะปีที่แล้วเนี่ยมาชมสวนแกครับ แกขยัน สะอาด ครับแต่ลูกมันไม่โต ก็เลยปีนี้เลยทดลองบอกว่า เอาแบบขี้เกียจนี้แหละ เออแล้วได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ เออ แตงโมมันชอบคนขี้เกียจ ครับผลมันครับเนี่ย ดูครับ เนี่ย พี่น้อง เอฟ ซี ครับดูครับ เนี่ย เออมันทำไมชอบอยู่อย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยแต่ละลูกครับ นะครับดูแต่ละลูกนะครับ ไปลุงนุ่นไปแนะนำหน่อยทางนู้น เออนะครับเชิญชวนครับสนใจ เดี๋ยว ผมจะเบอร์อะไรครับเบอร์ติดต่อ ติดต่อได้ไหมปะน้อง เบอร์อะไรเบอร์ติดต่อเผื่อเขามีคนอยากได้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองห้าศูนย์ศูนย์
สองห้าศูนย์ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์ครับ ลุงเสิร์ช ป้านงนะครับบ้านโนนนินทรายตำบลมะค่าครับอำเภอโนนสูง จังหวัดนครปฐมช้าหมดนะครับเพราะว่านี่มันน่าจะเป็นล็อตที่สองแล้วใช่ไหมลุงเสิร์ช อ่าล็อตสุดท้ายนะครับนี่ครับแต่ลูกนะครับเป็นที่น่าพอใจมากครับเบลเลอร์ รับประกันตรงที่ว่า ไม่ฉีดสารเคมีครับปลอดสารพิษครับรับประกันได้เลยครับ ไม่มีฉีดสารฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้น แบบธรรมชาติล้วนๆนะครับนี่ เป็นธรรมชาติล้วนๆครับ เออมันชอบอยู่รกๆเนี่ยผมแปลกใจดีตรงนี้เขาเรียกแตงโมขี้เกียจ <laughs> มันชอบขี้เกียจครับขยันมันจะไม่ได้ผลผลิตอย่างนี้ นะครับ อ่าใครสนใจนะครับขอเบอร์อีกครั้งหนึ่งลุงเสิร์ช
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าศูนย์ศูนย์
สองห้าศูนย์ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์นะครับ
ป้านง
รับประกันแดงทุกลูก นะครับ
เนี่ยหมดหมดยังหมดยังหมด
แดงทุกลูกนะครับมียังพอมีให้อยู่นะครับ
มันหมดแต่วันนี้นี่ก็เลย
อีกไม่เกินอาทิตย์นี้น่าจะหมดล็อตใช่ไหม
ครับ
ทีเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเหลือแต่ลูกเล็กๆมันก็ ไม่ได้ขนาดนะครับเหลือแต่แตงลูก
เอาดูนะจะพายที่ดูกำลัง
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผ่าให้ดูนะครับ ว่ามันแดงไหมเอาลองดูสักลูกตรงนี้ปะนงเปิดท้าย อ่าเปิดท้ายลองนะครับลูกนี่ครับ อันนี้ลูกนี้ลูกนี้ก็ประมาณสามสิบบาท
สามสิบบาท
ใช่ไหม
สามสิบห้า
อ่าอ่าสามสิบสามสิบห้าบาทนะครับเบลเลอร์
สิบบาทนั่น
ครับมันดีตรงที่ว่า
โอ้
มันปลอดสารนั่นแหละ
มันปลอดสารครับ นี่นะครับ
คือมันเพิ่งเก็บไงมันต้องคืนต้น
ครับผ่าสดๆให้เห็นเลยครับ
คืนต้นอีกวันสองวัน
มันน่าจะต้องลืมต้นประมาณสักดูครับดูมาผู้ช่วยโชว์
ว้าว โชว์
ครับปะนงโชว์
โชว์
ครับเนี่ย
เจ๋งไหมอ่ะ
ครับดูดูครับนี่ฮะ เนี่ยมันดีตรงที่มันปลอดสารพิษแล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณสักสองวันมันจะหวานฉ่ำกว่านี้ใช่ไหมปะนง
ใช่ใช่
อันนี้เพิ่งเก็บ
ครับนี่เก็บสดๆเดี๋ยวนี้เลยครับเนี่ย
สองวัน
มาเจอพี่ที่สวนเลย
เก็บจากสวนเลยค่ะ
สดๆเลยนะ กำลังขนขึ้นรถเลย นะครับ เอฟ ซี สนใจนะครับ หมายเลขศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าศูนย์ศูนย์
สองห้าศูนย์ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์ครับลุงเสิร์ชป้านงนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับช่อง
ขอบคุณค่ะ
ไทยท่ากระทุ่มมุมุมิมินะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ